ครับ มื้อนี้สิมา อ่า นึ่งข้าวเหนียวโดยใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้า แล้วก็นึ่งหวดครับ แบบบ่ติดมือ แบบบ่เหนียว บ่เป็นตังเม บ่เป็น บ่เหนียว บ่ติดมือเนาะ บ่ บ่แฉะครับผม นี่เราก็เฮ็ดนึ่งๆแบบนี้นะครับ เฮ็ดใส่หม้อหุงข้าว ก่อนอื่นเราต้องหาหม้อนึ่งที่พอดีกับหม้อหุงข้าวเนาะ ครับ นี่ขนาด ขนาดตัวนี้มันยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็มีต่ำมาก็ยี่สิบสองครับ หม้อ หุงข้าว รุ่น รุ่นเล็กกว่านี้ครับ ต้องใช้หม้อ ต้องใช้ไอ้หม้อนึ่งที่น้อยกว่านี้ครับผม ครับ เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวสิตัดภาพไปตอนนึ่งเลยนะครับ มื้อตอนเช้าพู้นล่ะ ตอนนี้มาข้าวอยู่ครับผม
ครับ ตอนนี้ก็ครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลา นึ่งแล้วเนาะ นี่ครับหม้อนึ่ง นี่ เขามาใส่หวดเรียบร้อยแล้วครับ น้ำในนี้ก็ใส่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวกะว่ามันสิสุกได้แล้วครับ ครับ ครับ นี่ครับ เอามาใส่หม้อของเขาเนาะกด ครับ ฝานี่ก็สิพอดี <laughs> ปากหวดพอดี แล้วแต่ครับคันแล้วแต่ขนาดหวด ครับผม อ่าบัดนี้ก็มารอเนาะ รอครับ รอตอนเบิ่งว่ามันขึ้น พู้นล่ะ ค่อยสิมาใส่กันเนาะ ครับหม้อนึ่งรุ่นนี้นี่หน่วยนี้ผมก็ซื้อมา อ่า เท่าใดร้อยห้าสิบบาทเนาะเบอร์ยี่สิบสี่ครับ ร้อยห้าสิบบาทก็เป็นรุ่นบางรุ่น ธรรมดา ครับข้อดีก็คือบ่ต้องย้านไหม้หม้อนะครับบ่ต้องย้านไหม้ อ่า ไฟไหม้หม้อนึ่งครับเพราะถ้าน้ำมันแห้งหม้อไอ้ หม้อหุงข้าวสิตัดเลยนะครับ
อ่ะ <coughs> บัดนี้ก็ มันขึ้นโดนแล้วเนาะ ครับสมควรแล้วประมาณ ยี่สิบกว่าสามสิบนาทีเนาะ ข้าวก็สิสุกแล้วครับอืม ครับ ให้มันตัดมันก็บ่ตัดแล้วครับเพราะน้ำมันบ่ได้แห้งครับ ครับ ก็ถอดปลั๊กเลยครับ บ่เป็นหยังครับถอดปลั๊กเลย ครับ อืม เราก็ยก อ่า เอาเอาเข้าไปใส่ อืมครับโอ้โฮ ครับ ครับ อันนี้ก็ ตายแล้วครับ ครับ <clears throat> เนี่ยก็มาบรรจุใส่นี่เนาะ ใส่กล่องครับบ่มีเหนียวครับวันนี้ บ่มีติดมือเลยบ่แหยบ่หยังครับ พอหันกล่องเขาตัดภาพไปว่าหันกล่องเขาอ่า ข้าวเก่าอยู่ในหั้นก็เลยไปเอาข้าวเก่าออกก่อนครับแล้วก็ล้างกล่องมาใส่ โอ้ขออนุญาตใส่สองมือครับเพราะว่าปั้นบ่ได้ รอ รอใส่บ่ได้ นะครับ นะครับ กล่องกล่องปั๊บมาเลย กินลงไปบัดนี้ ครับ ฝาปิดครับ ไปทอดหมูกินกับกันครับวันนี้ครับ <laughs> ครับคลิปนี้จบลงแค่นี้ครับนึ่งข้าวง่ายๆครับบ่ต้องใช้ไฟบ่ต้องง้อฟืนง้อถ่านครับผมว่าแต่มีไฟฟ้า ครับผม